เราอยากเห็นคน มีไฟไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเนี่ยถ้ายังมีไฟอยู่ ก็ยังสามารถจะทำกิจกรรมทำเพื่อคนอื่น หรือทำเพื่อคนในครอบครัวเนี่ยได้อย่างเต็มที่ไม่แพ้ช่วงวัยอื่นค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปี 2548 แล้วนะคะ เวลาเรานับสังคมผู้สูงอายุเนี่ยจะนับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ซึ่งณปี 2548 เนี่ยคือร้อยละ 10 เป็นผู้สูงอายุ ก็เลยนับเป็นสังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปีนั้น ในปี 2562 เนี่ยมีตัวเลขที่ชี้ว่าจำนวนผู้สูงอายุของไทย อยู่ที่ 11 ล้านคน 11 ล้านคนเนี่ยเยอะนะคะ ก็คือนับเป็นร้อยละ 17.8 แล้ว ก็คือถือว่าเป็นจำนวนที่เกือบจะเข้ามาสู่ร้อยละ 20 ซึ่งการเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ คือร้อยละ 20 ในปี 2565 นี้ ประเทศไทยก็ต้องเตรียมความพร้อมเยอะมากสำหรับการรองรับสังคมสูงวัย
ผมเองเนี่ยนะครับมีคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่ในวัยเกษียณนะครับและเราเองเนี่ยก็ เด็กๆเนี่ยเคยมีความฝันเนาะวันหนึ่งเนี่ยเรา อยากจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีนะครับสิ่งที่ผมดูแลเนี่ยคือการให้พ่อเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับหยุดอยู่บ้านไม่ทำอะไรแล้วผมรู้สึกว่านี่คือการดูแลที่ดีที่สุดครับแต่กลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์มันออกมาสวนทางกันนะครับเราเริ่มเห็นพฤติกรรมคุณพ่อที่เปลี่ยนไปนะครับเริ่มเบื่อเริ่มเหงานะครับเริ่มมีอาการซึมเศร้าเล็กๆน้อยๆนะครับอันนั้นคือจุดที่รู้สึกว่านี่หรือคือการดูแลคุณพ่อคุณแม่ในแบบที่ อุดมคติที่เราเชื่อมาว่าปล่อยให้เขาไม่ทำอะไรนะครับ มันก็เลยทำให้เราศึกษาเรื่องนี้มากขึ้นนะครับบวกกับ อีกฝันหนึ่งก็คือผมอยากจะมีมูลนิธิของตัวเองนะครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกามินแบงค์นะครับมูฮัมหมัดยูนูสนะครับพูดถึงเรื่องของ Social Enterprise ไว้เขาเรียกว่าธุรกิจเพื่อสังคมนะครับก็คือธุรกิจที่ตั้งใจจะแก้ปัญหาสังคมและอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเนี่ยเห็นปัญหาก็คือเอาปัญหาใกล้ตัวครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ตัวเองนะครับบวกกับเราเห็นว่ามันมีทางทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ได้ยาวๆนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเนี่ยเข้ามาคลุกนะครับกับการแก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุนะครับโดยใช้เรื่องของการ ทำให้มันยั่งยืนผ่านกระบวนการธุรกิจเพื่อสังคมโชคดีนะครับที่มีโอกาสได้เจอกับสสส.นะครับในงานประชุมวิชาการงานหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดเห็นแล้วก็ได้คุยกันนะครับจนเราเนี่ยรู้สึกว่านะครับนี่คือองค์กรนะครับที่จะมาช่วยเรานะครับในการขยายนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ
ผู้สูงวัยที่ยังมีไฟเนี่ยมันเกิดจากความพร้อมในใจต้องเตรียมความพร้อมใน 3-4 ด้าน หลายคนก็จะพูดถึงความพร้อมด้านสุขภาพเนี่ยต้องมาก่อน
ล่าสุดที่ผมได้คุยด้วยนะครับก็คือพี่เบนนะครับเริ่มมาออกกำลังกายหลังเกษียณนะครับแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับก็รู้สึกทึ่งก็คือปัจจุบันพี่เขาเป็นนักไตรกีฬานะครับวิ่งว่ายน้ำนะครับปั่นจักรยานนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอายุนะครับมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ
อาชีพก่อนหน้านี้ ทำงานอยู่สายการบินซาอุฮะสายการบินต่างชาติทำงานมาเกือบ40 ปี ตั้งแต่จบ ยันเกษียณฮะ หลังจากเกษียณก็ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะหยุด ชอบมากสมัยที่ยังไม่เกษียณ มีเพื่อน ในช่วงที่ทำงาน ก็เฮฮาสังสรรค์กันดื่มกันพวกเพื่อนๆก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะก็เลยมีจุดเปลี่ยนว่า เราควรที่จะ ดูแลตัวเราเองหันมาออกกำลังกาย โดยการปั่นจักรยาน เริ่มแรก ก็ซื้อจักรยานมาคันหนึ่งหัดปั่นจากระยะทางสั้นๆ กิโล2กิโล5กิโล10กิโล ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาเป็น100กิโลจากที่ปั่นจักรยาน คล่องแคล่วแล้ว ก็ ว่ายน้ำ พอว่ายน้ำ ได้ดีขึ้นก็เลยคิดว่า มีอะไรที่ท้าทายในชีวิต ก็คือไตรกีฬา ลงสมัครไตรกีฬาเลยฮะ แล้วก็เริ่มหัดวิ่ง ทั้ง7วันเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องมีสัก 5-6 วันฮะ ในการออกกำลังกาย ก็อยากให้ร่างกายแข็งแรงอย่างที่บอกฮะและอยากจะอยู่กับภรรยาให้นานที่สุด
ในส่วนที่2สุขภาพดีอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ จะต้องเตรียมความพร้อมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงิน ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเพราะนั้นเราต้องประเมินรายจ่ายของเราตอนนี้เป็นผู้สูงอายุนั่นหมายถึงเราทำงานถึงอายุ60เราบวกไปอีก20ปีเราจะรู้ว่าเราต้องเก็บออมเงินเท่าไหร่ถึงจะพอที่จะมีชีวิตในตอนเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพได้
ด้วยการเตรียมตัวของพี่มาตั้งแต่เริ่มทำงานเลยว่าพี่จะต้องมีเงินเก็บตอนที่พี่อายุเยอะๆพี่ได้มีการเตรียมการไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจุดมุ่งหมายหรือปลายทางของชีวิตพี่อ่ะพี่จะต้องดูแลตัวเองพี่จะต้อง ไม่ต้องไปเป็นภาระของลูกหลาน
อีกความประทับใจหนึ่งนะครับที่จุดไฟนะครับทีมงานเราแล้วครับแล้วก็ผมเองเนี่ยก็คือพี่จอยนะครับพี่จอยเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเกษียณแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหานะครับเรื่องขานะครับแต่สิ่งที่ไม่มีปัญหาเลยสำหรับพี่จอยก็คือพลังใจนะครับ
พี่ก็จะวางแผนกันเลยว่าถ้าพี่อายุทำงานถึงไม่เกิน50ปีเนี่ยพี่ควรจะ หาอย่างอื่นทำละเพราะว่ามันอาชีพเดิมที่เราทำอยู่เนี่ยที่ต้องไปสมบุกสมบันกับการเดินทางหรือการทำงานที่หักโหมเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับตัวพี่ละพี่ก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วก็จะเริ่มเก็บสะสมเงินในระหว่างที่เรายังทำงานอยู่นะคะพี่มีรายได้พี่จะแบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็เก็บ1ส่วนก่อนนะคะแล้วก็ใช้อีก1ส่วนอีก1ส่วนนะคะพี่จะเก็บเอาไว้สำหรับการกรณีฉุกเฉินนะคะพอเรามีเงินจริงตามที่จุดมุ่งหมายแล้วเราก็จะรู้ต่อไป step ต่อไปว่าเอ้ยเรามีเงินแล้วเราทำเอาเงินเราทำอะไรได้บ้างซึ่งมันจะต่อยอดเงินขึ้นมา อีคอมเมิร์ซก็เลยเป็นโครงการแรกที่พี่ได้รู้จักกับ Young Happy อะค่ะตอนแรกๆเลยนะคะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะวัยเราเนี่ยมันจะเรียนได้ไหมนะแต่เราดูแล้วด้วยสภาพสังคมของปัจจุบันถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวตามอะเราจะไม่ทันโลกแล้วเราจะยิ่งกลายเป็นคนตกยุคใช่ไหมคะพี่ก็คิดว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้ในฐานะที่ว่ามันก็สามารถศึกษาหาความรู้กันได้หรือฝึกฝนกันได้โอเคในวัยอย่างเราอาจจะใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นานกว่าเด็กหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนี่คะใช่ไหมคะเราเรียนแล้วเราก็ค่อยๆฝึกฝนอาศัยการทำบ่อยๆหรือว่าสนใจกับมันจริงจังแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเนี่ยพี่คิดว่ามันไม่เป็นอะไรที่เสียหายแล้วก็ไม่น่าจะยากถึงขนาดที่เราจะเรียนรู้ไม่ได้อะค่ะตอนนี้นะคะพี่เปิดร้านขายของอะค่ะเป็นสินค้าที่ผลิตจากคนพิการเพื่อคนทั่วไปค่ะ คุณแม่ลูกอ่อนที่อยากจะใส่สัมภาระของคุณลูกนะคะหรือเด็กนักเรียนที่จะใส่หนังสือไปเรียนได้นะคะหน้าฝนเหรอคะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะ Enjoy Shop ทำมาอย่างดีการเรียน e-commerce เนี่ยมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราสามารถมีช่องทางในการค้าขายได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้ค่ะก็เลยเป็นจุดสนใจที่พี่อยากเรียน e-commerce ค่ะเพื่อว่าพี่จะได้มีตลาดในการขายออนไลน์หรือมีช่องทางในการขายเพิ่มมากขึ้นทำให้คนหรืออย่างน้อยๆทำให้คนรู้จักสินค้าเราเพิ่มมากขึ้นจากการที่เรามีหน้าร้านอย่างเดียวอะค่ะ
ในส่วนที่3เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องด้านสังคมค่ะ เวลาแก่แล้วแก่แบบไม่มีเพื่อนอะเหงาต้องออกมานอกบ้านมาทำกิจกรรม การมีพื้นที่พบปะกับผู้คนพบปะกับคนในวัยเดียวกันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและอาจจะลดการหลงลืม
ผมก็เลยมีโอกาสได้ชวนคุณพ่อนะครับ ไปเป็นดีเจจิตอาสานะครับของที่อสมทนะครับ ในรายการ Live Station นะครับในช่วง ดีเจพ่อลูกวัยเก๋า 4.0 นะครับในรายการเนี่ยเราก็จะเปิดเพลงนะครับย้อนวัยนะครับแล้วก็คุยกันถึงเรื่องความหลังนะครับพ่อกับแม่จีบกันที่ไหนตอนนั้นฟังเพลงอะไรนะครับแล้วก็เอาเรื่องนั้นนะครับมาเปิด ให้กับคนนะครับในวัยเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าคลื่นนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็เป็นผู้สูงอายุนะครับพ่อเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเนาะจากหุยดีเจทำไม่เป็นนะครับแรกๆก็ดูเคอะเคอะเขินๆนะปัจจุบันนะครับจับไมค์เนี่ยอย่าให้พูดเลยนะครับพูดไม่หยุดเลยนะครับฟังเพลงนะครับแล้วก็มีแฟนคลับนะครับทำให้เราเห็นเลยว่ารอยยิ้มนะครับแล้วก็คุณค่าเนี่ยเปลี่ยนไปเนาะทำไมเราต้องออกกำลังกายตอนนี้นะพ่อ
ออกกำลังกายตอนนี้ทำให้สบายนะครับดีกว่า
ออกตอนไม่สบาย
ออกตอนไม่สบายคือ กายภาพบำบัด นี่เลยถูกต้องถูกต้องถูกต้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถูกต้องเลย ใช่ครับตอนนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมนะเดินได้ก็เดินเนาะ
นี่ใช่ใช่ เดินได้เลย ตอนที่เกษียณใหม่ๆก็เหงานะครับไม่รู้จะทำอะไรเคว้งชีวิตเคว้ง ก็เห็น ลูกชาย ก็พ่อผมอยากทำกิจกรรมเกี่ยวกับผู้สูงวัย เวลาลูกมีกิจกรรมกับผู้สูงวัยในยังแฮปปี้แล้วก็ไปร่วมกับเขานะครับทุกวันศุกร์บางทีผมก็มี meeting กับเพื่อนฝูงนะครับ การที่เราได้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงจะทำให้เราได้รู้กิจกรรมรอบๆตัวเรา รู้กิจกรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบข้างนะทุกวันว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าอยู่ตัวคนเดียวครับพยายามคบหาสมาคมกับเพื่อนบ้านครับก็จะกระตุ้นให้มีสมองมีความคิด ให้ร่างกายแข็งแรง
จากวันหนึ่งที่เรามีมุมมองนะว่าอยากให้พ่อเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไรแล้วพ่อน่าจะมีความสุขกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่นะครับเช่นเดียวกับคุณแม่นะต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของผมว่าคุณแม่เนี่ยเกษียณมาก่อนนะตั้งแต่ประมาณ 45 เกือบ 50 นะครับแม่เองเนี่ยก็ผันตัวเองนะครับไปเป็นจิตอาสานะครับในหลายๆหน่วยงานเนาะทำจิตอาสามาเกือบ 20 ปีนะครับแล้วก็ตั้งใจมากการทำงานเนาะเคยถามแม่เหมือนกันว่าเนี่ยแม่ไปทำงานแบบเนี้ยไม่ได้ตังค์นะ แล้วทำไมถึงทำ จังเลยสิ่งที่แม่ตอบกลับมาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่คือแม่ทำแล้วแม่เขามีความสุข ความสุขจากการที่ได้ให้
จุดที่เปลี่ยนก็คือว่าพอดีพี่สาวเป็นสโตรก ก็เลยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่มีใครดูแลเราก็เลยเป็นลูกสาวที่ต้องดูแล พี่เขาเผอิญเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยแล้วมาเจอที่โรงพยาบาลจุฬาก็มีพี่คนหนึ่งเขาทักว่ามาทำไมมาทุกวันเลยเขาก็บอกว่า เนี่ยน่าจะมาเป็นอาสาชาติบอก คำแรกที่ถามเลยทำแล้วได้อะไร โอ้ย20 ปีผ่านมานี่ได้เยอะมากไม่รู้จะพูดว่ายังไง มันมีค่ามากนะการให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่อะแล้วก็มันมีประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วก็ต่อส่วนรวมแล้วก็ต่อสังคมด้วย คือแล้วก็ไม่ใช่ให้กับผู้ป่วยนะกำลังใจที่ให้กับเขาเนี่ย คือบางทีเขาไม่ต้องการเงิน จิตอาสาที่ไปเนี่ยอาจจะให้ทั้งเงินทรัพย์หรือว่ากำลังกายกำลังใจก็ดีแต่ว่าที่ทำมา 20 ปีเนี่ยรู้เลยว่าคนอยากได้กำลังใจ เยอะที่สุดถ้าผู้สูงวัยมีโอกาสนะ ได้ไปร่วมเป็นจิตอาสาหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่คิดว่าเขา อาจจะได้เห็นการ แบ่งปันไปแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยได้ร่วมเรียนรู้ ว่ามีคนอีกมากมายนะที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณก็ได้
เรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อม Universal Design การปรับพื้นที่ให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยการช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ตัวเลขที่บอกว่า ผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่เนี่ยพลัดตกหกล้มในบ้านแล้วก็ลุกขึ้นเดินไม่ได้อีกเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่ป้องกันได้ถ้าเราปรับปรุงบ้านหรือที่พักอาศัยให้มีความเหมาะสมไม่ลื่นหรือว่ามีราวจับ ในห้องน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอนะคะก็จะลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากสภาพแวดล้อมในบ้านได้ทั้ง4เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่แพ้กันนะคะเรื่องสุขภาพเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สภาพแวดล้อมก็น่าจะเป็น4เรื่องหลักที่จำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพค่ะ
สุขภาพดีทำให้เรามีไฟ ทำให้เราอยากจะทำอะไรก็ได้ เหมือนกับวัยที่เรายังเป็นวัยหนุ่มสาวอยู่ฮะ
ที่อายุ 60 แล้วก็มีปัญหาเรื่องของขาด้วยนะคะพี่ยังสามารถทำได้พี่เชื่อว่าสวทุกคนก็ทำได้เพียงแต่คุณต้องมีความมั่นใจและก็มุ่งมั่นในตัวเองว่าเราทำได้นะคะ
ชีวิตของท่านเนี่ยมีความหมายสำหรับลูกหลานนะครับและตัวท่านเองเพราะนั้นท่านอย่าท้อถอยในการที่ว่าเกษียณแล้วไม่มีชีวิตไม่มีคุณค่าออกกำลังกาย อย่าอยู่อย่างโดดเดี่ยวพยายามหาเพื่อนฝูงไว้และชีวิตท่านจะมีความสุขแบบผมครับ
ผู้สูงวัยที่ยังมีไฟเนี่ยมันเกิดจากความพร้อมในใจเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะในด้านสุขภาพเศรษฐกิจ ให้เรียบร้อยอย่างน้อย2ด้านนี้เนี่ยถึงจะสามารถจะมีไฟแล้วก็หันไปทำกิจกรรมต่างๆที่สนุกหรือเป็นประโยชน์ต่อสังคมทำเพื่อคนอื่นได้อีกซึ่งผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยได้แสดงให้เราเห็นเป็นตัวอย่างแล้วว่าผู้สูงอายุเองก็ยังมีความสามารถมีศักยภาพที่จะทำเพื่อคนอื่นได้ไม่แพ้ช่วงวัยอื่นค่ะ